สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา หรือทูลกระหม่อมภา เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในปีนี้พระองค์ย่างเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสาม พรรษา พระองค์มีพระกนิษฐาและพระอนุชาต่างพระมารดา คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร
ช่องวังหลวง
ซึ่งทราบหรือไม่ว่า ตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ในอดีตที่ผ่านมา พระราชธิดาไม่สามารถเป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์ได้ แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป สถาบันกษัตริย์จึงมีการปรับตัวให้มีความยืดหยุ่นและทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ช่องวังหลวง
โดยกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ฉบับล่าสุด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการเพิ่มเติมขึ้น โดยมีเนื้อหาสำคัญดังนี้ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์มิได้ทรงแต่งตั้งพระรัชทายาทไว้ตามวรรคหนึ่ง
ช่องวังหลวง
ให้คณะองคมนตรีเสนอพระนามผู้สืบสันตติวงศ์ตามมาตรา ยี่สิบ ต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อเสนอต่อรัฐสภา เพื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบ ในการนี้จะเสนอพระนามพระราชธิดาก็ได้ เมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ให้ประธานรัฐสภา อัญเชิญองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ขึ้นทรงราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์สืบไป
ประกาศ สถาปนาและเฉลิมพระนาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ราชประเพณีซึ่งมีสืบมาแต่โบราณเมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาพระเกียรติยศพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระราชดำริว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระกตัญญูกตเวทิตา ฉลองพระเดชพระคุณมาแต่รัชกาลก่อน สืบเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ได้แบ่งเบาพระราชภาระเป็นอันมาก จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย สมควรจะยกย่องพระเกียรติยศตามโบราณราชประเพณี จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาและเฉลิมพระนามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กับพระราชทานเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบชั้นที่หนึ่ง ขอจงเจริญพระชนมายุ พรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณคุณสารสมบัติสัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล วิบุญสุภผลสกลเกียรติยศปรากฏยิ่งยืนนานตลอดจิรัฐิติกาลเทิน ประกาศณวันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สา สุขิตา วิรุณหา พุทธสาสเน โร สุขิตาโหหิสหสัพเพ หิยาติ
ทั้งนี้นับเป็นการปรับตัวและเตรียมการครั้งใหญ่ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการเพิ่มเติมกฎมนเทียนบาน ในเนื้อหาเกี่ยวข้องกับผู้สืบราชสันตติวงศ์ในรอบ เก้าสิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา โดยเป็นการแก้ไขกฎ ที่สามารถให้พระราชธิดาครองราชย์ได้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างมีวิสัยทัศน์ และเป็นการเล็งเห็นถึงคุณค่า
ช่องวังหลวง
พระปรีชาสามารถของพระราชธิดา ผู้เป็นสตรีซึ่งมีบทบาทในสังคมโลก ทัดเทียมผู้ชาย ความยืดหยุ่นและความผ่อนปรนนี้ จึงนับเป็นก้าวสำคัญที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม
ช่องวังหลวง
สังคมไทยยังคงต้องการสถาบันกษัตริย์ เป็นดังศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ การเปิดโอกาสให้พระราชธิดาได้แสดงบทบาทและพระปรีชาสามารถโดยการสืบสันตติวงศ์นั้น แสดงให้เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ยอมรับ
ช่องวังหลวง
และปรับตัวตามแนวทางของเจตคติโลกที่มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น ซึ่งการปรับตัวนี้เป็นหนทางที่จะนำพาประเทศสู่ความเจริญดังอารยะสืบไป และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของพระองค์ภากับกฎมนเทียนบานฉบับล่าสุด ถ้าชอบ